และนี่คือหูฟัง Over-Ear รุ่นใหม่จาก เจ บี แอล นั่นก็คือ JBL Tour One M ทู มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณ จะมีอะไรเจ๋งๆเข้ามาใหม่บ้างนั้น ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mahajak Channel ด้วยนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า JBL Tour One คือหูฟังแบบครอบหูตัวท็อปของ JBL วันนี้เดินทางมาถึงตัว เอ็ม ทู หรือว่า Mark ทู กันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ฟังว่าแตกต่างจากตัวแรกกันยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนเลยนะครับ หูฟังตัวนี้เนี่ยยังคงใช้วัสดุที่พรีเมียมคุณภาพดี การจับถือเนี่ยให้ความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับ ตรงนี้ที่ตัวหูฟังจะเขียนว่า Tour One M ทู ที่บ่งบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น เอ็ม ทู นะครับ ส่วนตัว Ear ครับ ตรงนี้เป็น Memory Foam ทำให้เกิดความกระชับเมื่อใช้งาน มีความนิ่มมากๆนะครับ ทำให้การใส่ฟังนานๆเนี่ยไม่เจ็บหู แล้วก็เวลาใส่กับแว่นเนี่ยก็จะไม่หนีบมากซะจนเจ็บหูนะครับ ใส่ได้สบายๆเลยครับ และเมื่อมองเข้าไปที่ด้านในของ Ear ครับ ก็จะเห็นเป็นสัญลักษณ์ L กับ R ที่จะช่วยให้เราไม่ใส่สลับข้างกันนั่นเอง การปรับระดับของหูฟังสามารถปรับได้อิสระแบบนี้ทั้งสองข้าง ทำให้สามารถปรับให้เข้ากับสรีระของศีรษะเราได้ ตัวหูฟังเนี่ยสามารถหมุนแล้วก็พับเก็บแบบนี้ ทำให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยมีน้ำหนักแค่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ปุ่มกดกันต่อนะครับ สำหรับปุ่มกดมีมาทั้งหมด สี่ ปุ่มเท่านั้นครับ ก็คือปุ่มเพิ่มลดเสียงตรงนี้ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็บลูทูธ อีกฝั่งจะเป็นปุ่มสลับโหมดการตัดเสียงรบกวนนะครับ กด หนึ่ง ครั้งเพื่อเปิดโหมด Adaptive Noise Cancelling กดอีก หนึ่ง ครั้งเพื่อเปิดโหมด Ambient Aware กด สอง ครั้งเพื่อเปิดปิดโหมด Talk Through นะครับ อ้าว แล้วปุ่มเล่นเพลง หยุดเพลง เลื่อนเพลงอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เมื่อเราใส่หูฟังแล้วนะครับ เราก็แค่ใช้นิ้วแตะบริเวณฝั่งขวาของหูฟัง หนึ่ง ครั้งก็คือเล่นเพลงหรือว่าหยุดเพลงนะครับ สอง ครั้งก็คือเล่นเพลงถัดไป แล้วก็ สาม ครั้งก็คือกลับไปเพลงก่อนหน้านั่นเองครับ แล้วหูฟังตัวนี้นะครับยังสามารถหยุดเพลงเมื่อเราถอดออกมานะครับ แล้วก็สามารถเล่นต่อเนื่องเมื่อเราใส่หูฟังกลับเข้าไปได้อีกด้วย สะดวกมากๆเลยนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องฟีเจอร์ต่างๆของตัวหูฟัง JBL Tour One M ทู กันนะครับ มาเริ่มกันที่ฟีเจอร์ที่เข้ามาใหม่ของตัว เอ็ม ทู อย่างฟีเจอร์ Personify สองจุดศูนย์ คือฟีเจอร์ที่จะปรับเสียงย่านต่างๆให้เหมาะกับเรามากยิ่งขึ้น ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราทุกๆคนเนี่ยมีความแตกต่างกันทั้งเรื่องเพศ อายุ ซึ่งส่งผลให้การรับเสียงของเราเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ฟีเจอร์นี้จะช่วยให้ประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นฟีเจอร์ Personal Sound Amplification นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่จะขยายเสียงรอบๆตัวเรา เข้ามาให้เราได้ยินชัดเจนยิ่งขึ้นโดยที่ยังใส่หูฟังอยู่ ช่วยเรื่องความปลอดภัยก็ได้ แถมยังช่วยให้การสนทนากันมีความชัดเจนยิ่งขึ้น ต่อมาเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Smart Talk นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องคอยกด pause เพลงหรือว่าคอนเทนต์ของเราเมื่อมีคนเข้ามาคุยด้วยแล้วนะครับ โดยฟีเจอร์นี้จะรู้ทันทีเมื่อเราเริ่มสนทนากับเพื่อนๆเรานะครับ ตัวหูฟังเนี่ยจะสลับไปที่โหมด Talk to ให้เราโดยอัตโนมัติ ทำให้ได้ยินเสียงคู่สนทนาชัดเจนขึ้น มาพร้อมกับไมค์ทั้งหมด เจ็ด ตัว สี่ ตัวสำหรับสนทนา อีก สาม ตัวใช้สำหรับตัดเสียงรบกวน รับรองเสียงคมชัดแน่นอนครับ ฟีเจอร์ต่อมาจะทำให้เสียงมีความ surround มากยิ่งขึ้นด้วยฟีเจอร์ที่มีชื่อว่า Spatial Sound ของทาง เจ บี แอล จะทำให้เสียงที่ได้ยินเนี่ยมีความโอบล้อมเสมือนมีนักดนตรีมาเล่นอยู่รอบๆตัวเราเลยนะครับ เสียงดีมากๆสำหรับใครที่ชอบใส่หูฟังแล้วก็เปิดฟีเจอร์การตัดเสียงรบกวนในขณะที่งีบระหว่างวัน และต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้น JBL Tour One M ทู สามารถที่จะตั้งเวลาในการนอนพักของเราได้ด้วยฟีเจอร์ Silent Now จะสามารถตั้งเวลาและระยะเวลาในการนอนพักได้ เมื่อเปิดโหมดนี้แล้วหูฟังจะตัดการเชื่อมต่อบลูทูธออกไป และเหลือเพียงการตัดเสียงรบกวนเพื่อประหยัดแบตเตอรี่นั่นเอง เมื่อครบกำหนดเวลาที่เราต้องตื่นแล้ว หูฟังจะสามารถส่งเสียงปลุกเราให้ตื่นได้นั่นเองครับ ในส่วนของการตัดเสียงรบกวนเนี่ยรุ่นแรกทำได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าในรุ่นของ เอ็ม ทู เนี่ยทำได้ดีกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะ JBL Tour One M ทู มาพร้อมกับ True Adaptive Noise Cancelling ซึ่งเป็นระบบการตัดเสียงรบกวนของ Tour Series ซึ่งถือว่าดีที่สุดเท่าที่ เจ บี แอล ได้เคยทำมา หูฟังจะใช้ไมค์ที่อยู่บริเวณรอบๆ คอยฟังเสียงจากภายนอกแบบ Real Time ทำให้การตัดเสียงรบกวนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และยังสามารถปรับระดับการตัดเสียงรบกวนแบบละเอียดได้อีกด้วย โหมด Ambient Aware ก็สามารถปรับระดับได้ตามความชอบหรือว่าสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็โหมด Talk Through ก็ยังมีครบครับ JBL Tour One M ทู เนี่ยมาพร้อมกับเคสพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเคสเนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง ภายในเคสก็จะมีสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type A to C นะครับ สายสัญญาณ สามจุดห้า to สองจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็จะมีแจ็คที่เป็นหัวแปลงไว้ใช้สำหรับบนเครื่องบินนะครับ หูฟัง JBL Tour One M ทู ยังได้รับรางวัล Red Dot Winner สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย แบตเตอรี่สามารถใช้งานโหมดปกติต่อเนื่องได้นานสูงสุดถึง ห้าสิบ ชั่วโมง ใช้งานในโหมด Adaptive Noise Cancelling ได้นานสูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมง ในกรณีที่แบตหมดชาร์จแค่ สิบ นาทีก็สามารถใช้งานได้นานถึง ห้า ชั่วโมงเลยนะครับ มาพร้อมกับ Dynamic Driver ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็รองรับไฟเพลง Hi-Res Audio ทำให้เสียงเพลงมีคุณภาพ เพื่อรับประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยมนะครับ JBL Tour One M ทู ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท หาซื้อได้แล้วที่โชว์รูมมหาจักรทุกสาขา ร้าน Sound City ทุกสาขา ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และ ดับเบิลยู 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 ดอท มหาจักร ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าสินค้าที่ซื้อมานั้นเป็นของแท้หรือไม่นะครับ ให้สังเกตที่สติ๊กเกอร์มหาจักร plus ที่ติดอยู่หน้ากล่องตรงนี้ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนรับประกันสินค้า และรับสิทธิประโยชน์จากมหาจักรอีกมากมายครับ แล้วก็ถ้าหากมีคำถามเกี่ยวกับ JBL Tour One M ทู ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mahajak Channel ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ